คนที่กำลังคบแฟนของเราเนี่ยกำลังมีมือที่สามหรือกำลังนอกใจหรือเปล่า โอเค แล้วถ้านอกใจคนนั้นใครเหรอ มาค่ะ ทำใจให้สบายนะคะ อันนี้เพื่อความบันเทิงเนาะ อย่าเพิ่งไปวีนแฟนนะคะ <laughs> ว่านอกใจหรือเปล่า อันนี้ดูแค่ขำๆนะคะ ทำใจให้สบายแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยค่ะ 1 2 3 4 โอเค ลุยกันเลย ใบแรกนะคะว่าแฟนของคุณนอกใจอยู่หรือเปล่า นอกใจคุณอยู่หรือเปล่า เชง <laughs> ค่ะ เขากำลังนอกใจคุณอยู่ค่ะ โอเค อันที่สองนะคะ เขาออกจะรักครอบครัว นะคะ เขาออกจะรักคุณมาก เขารักคุณมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เขามีความสุขมากๆเลยที่ได้อยู่กับคุณ ก็มีบ้างนะคะ มีนอกใจบ้าง แต่ก็แค่ทำงานนะคะ เป็นงาน มันเป็นงานนะคะ มันเป็นแค่งาน อาจจะไปงานเมียกิ๊กนิดๆหน่อยๆนะคะ ออกไปพบเจอกันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถามว่านอกใจแบบจริงจังไหม ก็ยังไม่ได้คิดที่จะเลิก ไม่ได้คิดที่จะแบบไม่ซื่อสัตย์กับคุณ และอันสุดท้าย อันนี้น่าจะเหมือนแบบ หาเศษหาเลย เวลาคุณหลับ เวลาคุณเผลอนะคะ อันนี้ก็สรุปง่ายๆนะคะ อันนี้คือเขาตั้งใจเลยนะคะ เขาตั้งใจที่จะหลอกลวงคุณเลย เป็นการหักหลังที่ครั้งใหญ่เลย ส่วนใบที่สองนะคะ ก็คือเขาไม่มีอะไร เขาซื่อสัตย์กับคุณเลย แล้วก็อันนี้เขาก็อาจจะมีงานมีแอบกรี๊ดแอบกิ๊กนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่มากนะคะ ไม่ถึงกับต้องคิดอะไรมากนะคะ และอันนี้ก็คือเวลาที่คนเผลอ เขาอาจจะเรียกว่าอันนี้เรียกว่าเจ้าชู้ อันนี้เรียกว่าหลายใจนะคะ อ้าว เจ้าชู้กับหลายใจต่างกันยังไง เจ้าชู้ก็คือ แค่แบบไปเที่ยวผู้หญิงหรือแบบ มีแบบสาวๆนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะ หลายใจนะคะ หลายใจก็คือ เขาแอบมีคนอื่นเป็นตัวเป็นตน มีไม่เยอะนะคะ แต่มีคนเดียวนะคะ ถ้าเจ้าชู้เนี่ยมีหลายคนแล้วก็มีไปทั่วนะคะ แต่ว่าไม่ได้คิดจะจริงจังกับใคร แต่ถ้า The Devil เนี่ยก็น่าจะเป็นหลายใจนะคะ ก็คือ2ใจ3ใจหรือ4ใจนะคะ แต่ว่าไม่มีพร่ำเพรื่อนะคะ มีทีละคน หล่อสุขุมนุ่มลึกนะคะ ไม่รู้เลยว่าแอบกินเงียบๆ โอเค ก็ อันต่อมาค่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร นะคะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เดี๋ยวมาเจอกันในสำรับต่อไปนะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ผู้ชายคนนั้นเป็นใครนะคะ พบกันใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ